กินกุ้งค่ะพี่แพ้ปลาหมึก
กุ้งค่ะกุ้ง
กุ้งนะคะ
เชฟทำอะไรคะอันเนี้ย
ทำข้าวผัดให้พี่ยุ้ยทาน
เป็นบุญปากมากนะคะ
เอาซุปใส่ก่อนนะคะถือว่าเธอมีบุญมากอันดับแรกนะคะเราต้องใส่เนยก่อนว้ายเอาทำเนยเยอะๆอ่ะ
ใส่นอนนะ
ตอนนี้มีควันเต็มหน้าอ้ำนะคะอ้ำหลบควันหน่อย อ้ำขอใส่อีกได้ไหมคะเพราะอ้ำชอบมากเลยอ่ะ
ค่ะนิดนึงค่ะ อ้าวพอก่อนไหมคะมันเยอะไปนะคะ
อ้ำชอบค่ะความชอบส่วนตัวขอโทษนะคะพี่ยุ้ย
นะคะ
เสร็จแล้วอ้ำจะใส่ไข่นะ
กี่ฟองดีคะ
อ้ำต้องสอง
สอง
อืม พอแล้วนะคะ ได้เดี๋ยวอาจจะใส่ข้าวเข้าไปด้วยค่ะ
ค่ะ
คือร้านนี้สามารถทำอะไรก็ได้แบบไหนก็ได้ จะทานอะไรอ้ายตกกระจายเลยค่ะไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไป ตกใจด้วยนะคะ อ่าขอซูมอาหารนิดนึงนะคะชู
ค่ะแต่อ้ำกำลังงงว่าทำไมน้ำมันแฉะอย่างนั้นนะคะหรือว่าใส่เนยเยอะไปเหรอคะ
มันมันเป็นเนยที่ละลายออกมาค่ะที่คุณอ้ำบอกว่าคุณอ้ำชอบอะค่ะ
อ้ำอาจจะใส่เยอะไปสักก้อนสองก้อนนะคะแต่อ้ำชอบเนยไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
เราจะกินได้ใช่ไหมคะอาหารเนี่ย
ได้พี่ยุ้ยเธออย่ามาร้องไห้แล้วขอให้ฉันทำอีกนะ
อ้อนวอนเลยใช่ไหม
อย่าอ้อนวอนนี่ใส่เกลือนะคะเกลือ เพิ่มความเค็มหน่อยเพราะว่า อ้ำก็ชอบเค็มอีกนะอ้ำไม่เข้าใจว่าอ้ำทานอาหารรสจัด
อ่ะ ตายแล้ว
ตอนนี้เหมือนน้ำซุปนะคะเพราะว่าเนยเยอะมาก
หอมมากเลยใช่ไหมคะในขนาดเนี้ย
หอมมากนี่หอมจริงๆนะคะเนี่ย หอมมากเลยอันชอบมากเลย
ชิมเลยคะชิม
เอาละคะขอใส่ไข่ ต้องบอกเลยว่า
เห็นไหมคะ
อร่อยมากฝีมืออ้ำอร่อยมากจริง
กิน อืม
อ่ะไม่เชื่อเราถามน้องข้างน้องข้างคะ พี่มีช้อนให้น้องแล้วน้องต้องบอกว่าน้องบอกความจริงว่าอร่อยไม่อร่อยน้องพูดมาเลยดีกว่า
ให้น้องชิมเหรอคะ
น้องคะ น้องคะฝีมือพี่เลย น้องชิมมาน้องบอกน้อง เอาหุ่นน้องมาเลยมาน้องมาหาพี่เลย
มาแล้วนักชิมของเราค่ะ
ขอถ้วย
นี่นี่นี่ช่วยได้ช่วยได้
บอกก่อนนะว่าร้อน อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ น้องจะไม่ทานเลยค่ะน้องจะบอกอร่อยได้ไงคะเอาใหม่ค่ะน้องคะ น้องต้อง ข้างๆกันค่ะอ่ะน้องทานก่อนว่าอร่อยไหมเอาเอาความจริงนะน้องอยู่น้องอย่าโกหกอร่อยไหมคะ น้องคะ อร่อยไหมคะ ถามจริงๆเอาจริงๆก็พี่ชอบเค็มไงคะน้องก็พี่บอกพี่ชอบเค็ม
เค็ม เห็นไหมล่ะ
พี่พูดตั้งแต่ต้นแล้วพี่ชอบเค็ม
เราไม่โกหกใช่ไหม มันเค็มแล้วมันยังไงคะมันด้วยไหมคะ มันด้วยใช่ไหม
พี่ใส่เนยไปสี่ก้อน ก็พี่ชอบมันด้วยแล้วพี่ชอบเค็มด้วยอร่อยไหมคะ
เพื่อนคือเพื่อนคือไม่ไหวนะคะอยากชิมไหมคะเพื่อน
น้องทานไหม ชิมอ่ะน้องน้องต้องชิมพี่ไม่รู้แหละน้องต้องชิมฝีมือพี่อ่ะ อุ้ยหกอ่ะขอช้อนอีกหน่อยได้ไหมคะ
จะไหมไหมคะเชฟ
น้องต้องชิมว่ามันอร่อยไหมอ่ะค่ะ ช้อนเดียวกันนะคะชิมชิมโอเคแล้วนะคะ
เป็นไงคะ
อร่อยไหมคะ
เค็ม
น้องคะ
พี่อ้ำคะยังไงคะ
พี่ไม่ปลื้มเลยอ่ะ
แต่อร่อยค่ะอร่อยอร่อยอร่อยเหรอคะ
อร่อยเนาะพี่ชอบ อร่อยไหมคะ
น้องส่งคืนนะคะ
น้องหนีคุณพ่อคุณแม่มาเดินสยามใช่ไหมคะ
ไม่